คุณดูให้ดีฮะ
हाँ,
คนที่อยู่ในรูปคือปากีและเธอแต่งงานกับผม
ये मेरी और पाखी की शादी की तस्वीरें। तुम्हें क्या लगा
คุณคิดว่าผมโง่เหรอ และผมจะยอมหลงเชื่อ
मैं बेवकूफ हूं,
คิดว่า คุณพูดเรื่องจริง
समझ नहीं पाऊंगा? और रिमझिम,
ริมจิม การที่ คุณตัดรูปของคุณมาใส่
पाखी के चेहरे पे अपना चेहरा लगाने से तुम पाखी नहीं बन जाओगी।
แทนไม่ได้ทำให้คุณเป็นปากีได้หรอก และอย่า แม้แต่จะคิดว่าจะมา
पाखी बनने का तो तुम सोचना भी मत।
แทนที่ ปากีได้
ทำไมไม่บอกทุกคนไป
सब कुछ याद आ गया तो सबके सामने चुप क्यों रहे आप?
แล้วว่าความจำของคุณ กลับคืนมาแล้ว
फेंक देते मुझे घर के बाहर,
แล้วก็โยนฉันออกไปจากบ้านซะโทรเรียกตำรวจมาจับฉันเลยสิ
बुला लेते पुलिस को।
ผมก็อยากจะทำ และ อย่าบอกครอบครัวด้วยแต่ผมไม่
सबको बता भी देता, लेकिन मैं सबको परेशान नहीं करना चाहता,
อยากให้เป็นปัญหากับพวกเขา เพราะผมอยากจะรู้เจตนา
क्योंकि सबसे पहले मैं तुम्हारी गंदी चाल जानना चाहता था।
ของคุณ ว่าคุณตั้งใจทำอะไรกันแน่ริมจิม
रिमझिम,
คุณ สร้างปัญหามา
बहुत गंद फैला ली तुमने।
มากพอแล้ว พวกตำรวจจะมาจับคุณแน่
पुलिस तो अब आएगी,
และ ผมมั่นใจว่าที่
क्योंकि मैं अच्छे से जानता हूं कि इस घर में अगर तुम वापस आई हो ना,
คุณกลับมาบ้าน นี้พร้อมแผนการร้ายใช่ไหมล่ะ เพราะ ปากีคุณ
पाखी को मारने वापस आई हो।
อยากจะฆ่าเธอใช่ไหม รอก่อน
ฉันจะบอกอะไรให้ก่อนคุณจะโทรเรียกตำรวจ เรื่องของเราเมื่อคืนนี้ ฉันจะให้ทุกคนได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเรา พวกเขาจะคิดกับคุณยังไง ที่คุณนอนกับฉันตอนกลางคืนแต่ว่า ส่งตัวฉันให้ตำรวจในตอนเช้า
ผมไม่แคร์เลยสักนิด
सब क्या सोचेंगे
ว่า คนอื่นจะคิดยังไงกับผมริมจิม
मुझे उसका कोई फर्क नहीं पड़ता है रिमझिम।
แต่คุณแคร์ปากีไม่ใช่เหรอ เธอรู้อยู่แล้วว่าฉันตั้งใจมอมเหล้าคุณ แต่เธอก็ยังมั่นใจว่าคุณจะไม่ทำ <laughs> คุณจะไม่ทรยศเธอ แต่อย่างที่เห็นน่ะนะ <laughs> หน้าคนดีตอนนี้นอกใจเธอแล้ว ขนาดตอนที่คุณเมาแบบนั้น คุณก็ยังอยู่กับฉัน
นางฟ้าเงาเสียง จันทร์ถึงศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่ง